เรื่องไม่เล็กสำหรับคนตัวเล็กๆ เด็กเลยมีเรื่องที่ต้องบอก
AYM Channel คือสื่อเยาวชน เพื่อเยาวชนสำหรับเยาวชน ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะที่เราได้เข้าค่าย AYM จนถึงงานนี้ ทั้งหมดทั้งมวลที่เรามาที่นี่ แล้วเราทำให้ผู้ใหญ่เห็นศักยภาพของคำว่าเยาวชนของพวกเรา
คำว่าอาเซียนกับพวกเรามันไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวครับ
ความเป็นนิเทศศาสตร์ ความเป็นอาเซียน และความเป็น multi-platform media
อืมมันเป็นยังไง
หรือว่าคือมันสัมพันธ์กันนะคะ คือเหมือนกับว่ารับฟังความคิด
ใช่ครับ
ของเด็กที่พยายามจะสื่อออกไปทางช่องทางนี้ด้วย
อืม
ค่ะพวกเรา
มาจาก
เป็นทีมมาจากมหาลัย
วิทยาลัยพะเยา
มหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ
ค่ะ ว่าเป็น
สาขาซื้อใหม่ครับ
สื่อใหม่คือเรียนเกี่ยวกับ เนี่ยค่ะการสื่อสารมีเหมือนกับว่าบูรณาการการรวมทั้งหมดคือเมื่อก่อนเนี่ยยังสื่อเก่ามันจะเป็นแบบประมาณว่า แยกออกเป็นแขนงแขนงแขนงอยู่แต่ตอนนี้สื่อใหม่หรือ New Media ที่กำลังจะมาคือพวกเราได้เรียนทั้งหมดเลย ค่ะทั้งตัดต่อภาพเสียงเขียนบทสคริปต์เนาะเรียนเกี่ยวกับการโฆษณาด้านโฆษณาทุกอย่าง
ให้มาที่นี่เพราะว่า มาทำแบบเนี้ยมาติดอาวุธเพื่อที่จะแบบไปต่อยอดให้กับสาขาของเรา
งานช่วงแรกจะเป็นงาน Media and Young เป็นงานสำหรับเยาวชนโดยเฉพาะ ซึ่งเราก็ ไปเป็นนักข่าว แต่ว่าของกลุ่มพวกเราเนี่ย มีสถานีของพวกเราด้วย
จากกลุ่มที่มาทำร่วมกันตรงนี้มาหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทยเลยก็ว่าได้ มีทั้งเหนือมพะเยาเรามเชียงใหม่เนาะแล้วก็ภาคกลางก็มีมอะไรกรุงเทพมอะไรนี้
ใช่ครับ
ม
ก็มีเหมือนกัน
มอหอการค้า
หอการค้า
หอการค้าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีมอุบลด้วย แล้วภาคใต้ก็มี
ภาคภาคใต้ก็มี
มวลัยลักษณ์มปัตตานี
มอ มอยะลา
ค่ะ
มยะลาอะไรเงี้ยค่ะ มาจากหลายพื้นที่ด้วย
คือถ้าจะเรียกง่ายๆคือ AYM Channel คือ สื่อเยาวชน เพื่อเยาวชนสำหรับเยาวชน ก็หมายถึงว่าเยาวชนทั้งหมด
เรียน
ใช่ครับ
จัดการ รายการนี้ควบคุมรายการดูแลรายการ กลุ่มเป้าหมายก็คือให้เยาวชนดูรายการของเรา
แต่ผมคิดว่าทางThaiPBS นะครับก็พยายามที่จะเป็น องค์กรที่จะปูทาง ให้กับเยาวชนให้กับเด็กของเราเนี่ยได้มีโอกาสได้ใช้สื่อเนี่ยเป็นกลไกเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้นะครับอย่างกิจกรรมที่จัดมานะครับที่ ให้ความสำคัญในบริบทของอาเซียนนะครับมาเรียนรู้แล้วก็มองหลายๆอย่างเนี่ยในบริบทที่มันเป็นภูมิภาคมากขึ้นเนี่ย ก็จะทำให้เด็กของเราเนี่ยมีความสนใจเรื่องที่มัน ไกลตัวออกไปมากขึ้น มันไกลตัวในแง่ของกายภาพแต่ว่ามันใกล้ตัวในแง่ของความสำคัญของมัน การมาทำสื่อหรือว่ามาเรียนรู้ทางด้านสื่อและใช้เป็นเครื่องมือเนี่ยก็ทำให้เด็กมีโอกาสได้เรียนรู้ในเชิงลึกนะครับแล้วก็มีความรอบด้านมากขึ้นแล้วก็หวังว่าสักวันหนึ่งเราสามารถที่จะมีทีมข่าวเด็ก ไปทำข่าวที่อินโดนีเซียใช่ไหมครับไปทำเรื่องชีวิตของเด็กรุ่นเดียวกันที่อินโดนีเซียเอ๊ะเขา กินอาหารแบบไหนเขามีวิถีชีวิตแบบไหนเขามีความใฝ่ฝันในชีวิตแบบไหนยังไงนะครับหรือว่าปัญหาเด็กและเยาวชนในประเทศฟิลิปปินส์เขาแก้กันยังไงผมว่ามีเรื่องที่ต้องเรียนรู้จากกันและกันเยอะมากเลยนะครับ
พูดธรรมดาครับไม่ต้องเอา
AYM Channel ในความหมายของตัวเองที่เอาลูกศิษย์มาก็คือเครื่องมือในการที่จะหล่อหลอมให้นิสิตได้เรียนรู้และก้าวขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ทั้งความคิดและ วิธีการใช้ชีวิตเนี่ยอีก step หนึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเด็กที่เอามาเนี่ย5คนเนี่ยจะมีอะไรอะ background แตกต่างกันเนาะเด็กบางคนเป็นเด็กกรุงเทพนะคะอาจจะมีประวัติมาอะไรมาเด็กบางคนก็เป็นเด็กต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ย ก็มีพื้นฐานไม่เท่ากันเพราะเข้ามาอยู่ทำงานร่วมกันสิ่งตรงนี้ มันก็จะไม่มีละคือเขาจะลืมไปส่วนนี้คือต้องทำงานร่วมกันแล้วก็เป็นแค่เด็กบางคนก็ปี1ขึ้นปี2เพราะฉะนั้นจะค่อนข้าง no idea เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ค่อนข้างพอสมควร นั่นนะคะอันนี้มันก็คือหัวใจสำคัญที่เราเห็นว่ามันเป็นเครื่องมือเพราะฉะนั้นเด็กจะ เราคิดว่าเด็กจะไม่ได้ช็อกนะแต่ว่าเราคิดว่าเด็กเรียนรู้ที่จะแข็งแรงโดยตัวของเขาแล้วก็วิธีคิดของเขาโดยเราประคองอยู่ห่างๆ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านขณะนี้ยินดีรับเข้าสู่ข่าวสำนักข่าว AYM News
คือว่าในงาน Media at Young เนี่ยคือกลุ่ม AYM ของพวกเรา
อืม
ในวันนั้นพวกเรามีสถานีเป็นของตัวเอง
ใช่ครับ
ตอนแรกที่คิดว่าจะจบตรงนั้นแล้ว
น่าจะจบ
จะจบน่าจะจบเออ
ใช่ไหม จะจบตรงนั้น
มีเดียยังแล้วน่าจะจบแล้วน่าจะสบายแล้ว
แค่นั้นยังไม่พออันนี้คือ เราคิดว่ามันคือสนามจริงที่ท้าทายเราแล้วแต่ถัดมาอีกหนึ่งวันอาจารย์บอกว่า
ใช่ครับ
อันนี้แหละคือของจริงที่ท้าทายที่สุดก็คืองานประชุม
อืม
Asia Media Summit 2012 ใช่
<laughs>
แบบตื่นเต้นมาก ให้เราไปเป็นนักข่าวทำข่าวในนั้น
แล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้กับมะรืนนี้ 29-30 มันก็จะเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งใช่ไหมคะ คนที่อยู่ก็อาจจะเป็นตัวแทนของ AYM ที่จะเรียนรู้ในสิ่งที่จะเกิดขึ้น
ตอนนี้อาเซียนนี่มันมีผลกระทบกับ ทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่หรือ คนแก่นะครับเพราะว่าการที่ประเทศไทยอยู่ดีๆก็จะกลายเป็น1ใน10ประเทศประชากรรวมกันแล้วตั้งเกือบ600ล้านคนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับ คือกำแพงที่ขวางกั้นประเทศทั้งหมดเนี่ยก็จะค่อยๆหายไปไม่ว่าจะเป็นกำแพงทางด้านเศรษฐกิจทางด้านสังคมทางด้านวัฒนธรรมเนี่ย ซึ่งหมายความว่า จะมีการสื่อสารมีปฏิสัมพันธ์กันนะมากขึ้นนะครับเพราะว่าผลกระทบโดยตรงทันทีมันอาจจะไม่เกิดขึ้นแบบชั่วข้ามคืนนะครับมันก็เป็นกระบวนการที่มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนี่ยคือแน่นอนว่า เมื่อกฎกติกามันหายไปใช่ไหมครับไอการเดินทางข้ามพรมแดนข้ามประเทศเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นอาชีพหลายอาชีพซึ่งเมื่อก่อนคนไทยทำได้อย่างเดียวมีกฎกติกาห้ามคนต่างชาติมาทำเนี่ย อีก5ปี10ปีข้างหน้าก็อาจจะมีการแข่งขันกันมากขึ้นนะครับ ก็ต้องคิดด้วยว่าแล้วคนไทยล่ะจะรออย่างเดียวให้คนอื่นมาแย่งงานเราหรือเปล่าใช่ไหมเราก็พร้อมที่จะสร้างคนรุ่นใหม่ที่มีความรู้มีความสามารถจริงๆถึงแม้จะมีอาเซียนไม่มีอาเซียนก็ตามเนี่ยผมคิดว่า คนรุ่นใหม่ของเรานะครับเด็กๆของเราเนี่ยควรที่จะ เปิดโลกแล้วก็สนใจสิ่งที่เป็นไปในเพื่อนบ้านของเราให้มากกว่าที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้ อย่างที่ ผมยกตัวอย่างเสมอว่าอย่างประเทศลาวกัมพูชาเป็นเพื่อนบ้านของเรานะครับ แต่ถามว่า เด็กๆของเราเนี่ยรู้จักเด็กๆรู้จักวิถีชีวิตของคนรุ่นเดียวกันในลาวในเขมร ในพม่าในมาเลเซียเนี่ยมากแค่ไหน แทบไม่รู้เลยใช่ไหมครับโอ้แต่ว่าถ้าบอกอเมริกาญี่ปุ่นเกาหลีนี่รู้หมดเลย
ง่ายสุดนะ เราเอาชื่อเขาแล้วก็ไปพิมพ์ในอินเทอร์เน็ต แล้วค้นหารูปภาพ เราก็จะได้รู้หน้าเขาเลย ใช่ไหมรู้จักหน้าเขาเลย
ตอนนั้นนี่คือแบ่งกลุ่ม
เกี่ยวกับ
ตาม
ตาม
ตามพื้นที่ตาม
ตามพื้นที่
ตามพื้นที่
มอ
ที่เรา
มากกว่าครับ
ที่มาแล้วค่ะโดยกลุ่มเราก็
จาก มพะเยา
แบ่งเป็นเลยห้าคน
คือใช่ครับมันเป็นแบบ
กลุ่มมอพะเยา
เช่นใครมาจากที่ไหนเขาก็จะลงมาทำของที่ของเขาครับถ้าเข้าไปในงานเนี่ยครับจะแบ่งกันทั้งหมดเป็นประมาณหกห้ากลุ่ม
ค่ะอย่างมีกลุ่มแรกเลยเนาะคือกลุ่มกระจกเงาเขาจะทำเกี่ยวกับทีวีขนาดเล็กค่ะในเรื่องแบบนี้แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของฉางยุทธฉางยุทธนี่จะเป็นเกี่ยวกับเสรีภาพของสื่อมากกว่าค่ะ
อืม ส่วนกลุ่มที่สามครับก็จะเป็นกลุ่มของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็จะทำเรื่องความรุนแรงครับ
แล้วก็กลุ่มที่สี่ก็คือกลุ่มมอพะเยาของเรา
ใช่ครับ
ทำเรื่อง อะไรนะ
การเปลี่ยนหลักสูตร
การเปลี่ยนหลักสูตรนิเทศศาสตร์เพื่อรับมือกับนิวมีเดีย
ใช่ครับ
แล้วกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่ห้าเขาเรียกว่ากลุ่มรวมมิตรที่มาจากภาคกลางกับภาคอีสานมารวมตัวกัน
การเตรียมตัว
อืม
เพราะว่าจำนวนเขาไม่พอใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาเขาใช้ประเด็นที่ว่าสื่อ เพื่อผู้หญิงและเยาวชน ภายในนั้นก็คืองานมีเดียมันขึ้นชื่อว่ามีเดียอยู่แล้ว
อืม
ดังนั้นในงานนี้ก็เลยรวมทั้งนักวิชาการบ้างล่ะอาจารย์บ้างล่ะผู้ที่ผลิตสื่อ
อืม
คือว่า ทางด้านนี้เขาเชี่ยวชาญทางด้าน
ใช่
นิเทศศาสตร์โดยเฉพาะ
ถ้าถามว่ามันเกี่ยวกับอาเซียนยังไงเหรอครับ ที่มันเกี่ยวกับอาเซียนก็เพราะว่าอีกหน่อย สื่อจะมีการปรับตัวเข้ากับอาเซียนได้ยังไง ไปในทิศทางไหนทุกประเทศเขาก็มาตกลงกัน มา หาข้อแลกเปลี่ยนกัน
Asia Pacific region
หาความ คิดแนวคิดซึ่งกันและกันนะครับ
is the most populated region in our planet. The social and economic development of this
ในงาน Asia Media Summit 2012 เนี่ยในวงผู้ใหญ่ก็พูดคำว่า multi platform เยอะมากเลย นะฮะอาจจะมีคำอื่นๆ เช่นคำว่า convergent journalist นะฮะการสื่อสารอย่างหลอมรวมนี้นะฮะ ผมคิดว่าตอนนี้ทุกคนมองเห็นแล้วว่า มันไม่มันมีการเชื่อมกันทั้งคนและก็สื่อ มันไม่ได้มีการแยกสื่อหรือกระทั่ง แยกคน ว่าคุณเป็นนักข่าวโทรทัศน์นะคุณเป็นนักข่าววิทยุคุณเป็นนักข่าวหนังสือพิมพ์แต่ว่าทั้งหมดมันมารวมกันอยู่งั้นเวลาเราพูดถึง multi platform เนี่ยครับในความเข้าใจของผมเนี่ยผมคิดว่ามันก็คือพื้นที่อันหลากหลายของการสื่อสารนะฮะ ซึ่ง มีทั้งซึ่งในแต่ละพื้นที่มันก็จะ มีสารมีกลุ่มที่ใช้พื้นที่เหล่านี้แตกต่างหลากหลายกันไปแต่ทั้งหมดก็คือเป้าหมายเดียวกันคือทำให้เกิดการเรียนรู้แล้วก็เข้าใจในบริบท ต่างๆของสังคมนะครับผม
ค่ะพอเข้าไปปุ๊บโอ้โหใหญ่มากเลยเขากำลังแบบเปิดงานกันเอ๊ะคนนี้ก็ถือกล้องถือกล้องถือกล้องเป็นผู้ชายทั้งนั้นเลยเอ๊ะแล้วเราเป็นผู้หญิงสองคนเป็นเยาวชนด้วย
ใช่
ทำไงดีทำไงก็เลยไปขอพี่เขาว่าพี่คะคือตอนแรกไม่กล้าเข้าไปที่จะถ่ายหน้าเวทีเพราะ อาจจะกลัวบ้างอายบ้างอะไรก็มีหมดก็เลยไปถามพี่เขาว่าพี่คะหนูขออนุญาตแบบไปถ่ายแบบหน้าเวทีอะไรนี้เลยได้ปะคะเผื่อได้ภาพเด็ดๆอะไรเงี้ยค่ะพี่ก็บอกโอเคน้องไปเลยคราวนี้ก็แบบลุยกันเต็มที่เนาะ
อืม
พอเราจะไปถ่ายภาพผู้ที่เข้าประชุมเขาก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่จากต่างประเทศอเมริกาบ้างละบรูไนบ้างละโอ้มีเยอะแยะพอเราไปถ่ายปุ๊บ เหมือนกับว่าเขาคงไม่ค่อยเท่าไหร่กับเราเขาก็มองหน้าเราแต่เขาไม่ได้มองหน้าเราเขามองกล้องเราด้วยนะ
อืม
มองแต่หน้ากล้องแล้วแบบมองด้วยสายตาแบบ
หูอะไรอย่างเงี้ยจริงๆค่ะ
เนี้ย แล้วแบบ เอายังไงเนี่ย
เราก็แบบเฮ้ยรู้สึกแบบว่าแปลวแปลวแปลวนิดนึงเนาะมันแบบว่า
เพราะว่า มันแป้วๆอ่ะ
อืม
เพราะว่าเขามองเราด้วยความที่แบบนี่เหรอเหมือนกับว่าไม่รู้นะความรู้สึกแบบว่าอันนี้เหรอแบบโอ้มาทำข่าวของฉันเหรอแบบอะไรอย่าง
เป็นคำถามในใจ ใช
ใช่
เงี้
่
ใช่อย่างนั้นกลัวเขาคิดแบบนั้นด้วยว่าเรา
ยค่ะเราก็แบบ
ใช่
เป็นแค่สื่อเยาวชนนะจะทำข่าวแบบนี้เหรอ
อืม
คนไทย คนไทยที่เป็น อาจารย์ เลยค่ะ เจอใครบ้างยัง ยังเลยค่ะ หนูกำลังจะ list รายชื่อว่า คือไม่รู้จักคือบางทีเอกสารที่ได้มาค่ะ รายชื่อเป็นภาษาอังกฤษใช่ปะคะคือเกี่ยวกับประเด็นที่ในหลักสูตรของเรา คือจะตอนแรกก็คือจะสัมภาษณ์ ถ้าเป็นคนไทยอะค่ะจะสัมภาษณ์แบบว่า ประเด็นที่อธิบายไปเมื่อวานนะคะว่าตื่นเต้นมากค่ะอย่างเลยค่ะที่การอาเซียนอย่างเงี้ยค่ะแบบ
อืม
การที่เราถามประเด็นก็คือท่านไม่ค่อยมีเวลาว่างมากอยู่แล้วอะค่ะในการยิงคำถามของเราเราก็เลยแบบ
ใช่
ก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะเราจะยิงยังไงให้แบบมันตรงอย่างที่เราต้องการได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านคะหนูขอถามหน่อยค่ะว่าถ้าเป็นอย่างนี้แล้วอีกหน่อยคือสถาบันการศึกษาไทยอะค่ะเราควรที่จะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าปรับปรุงหลักสูตรนิเทศศาสตร์ของเรายังไงบ้างคะเพราะอีกหน่อยนิวมีเดียจะเข้ามามีบทบาทมากขึ้น
คิดว่าทุกวิชาชีพ ไม่ใช่เฉพาะ สาขาสื่อมวลชนที่จำเป็นจะต้องปรับตัว ต้องมีความรู้ต้องมีความรวดเร็วต้องมีเทคนิคต้องมี ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีใหม่ๆในการที่จะทำหน้าที่ของตนเอง
ถามในประเด็นที่บอกว่า อีกหน่อยอะค่ะแบบสื่อใหม่กำลังจะมีบทบาทเข้ามาในสังคมของบ้านเราแล้วทีเนี้ยค่ะหลักสูตรนิเทศศาสตร์ใครๆก็ทำได้จากหลักสูตรนิเทศศาสตร์ของเราน่าจะแบบ
อืม
มีการปรับปรุงหรือปรับเปลี่ยนอะไรเพื่อรับทันกับสื่อที่กำลังเข้ามาไหมอย่างเงี้ยค่ะท่านก็ตอบว่า ไม่ใช่เฉพาะหลักสูตรนิเทศศาสตร์ที่จะต้องปรับแต่เราจะต้องปรับในทุกๆด้านทุกๆสาขาวิชาเลย
ใช่
ใช่
วิชาชีพเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ให้เข้ารับกับสื่อที่มันกำลังจะเข้ามา จะถามต่อท่านก็รีบไปอะไรเงี้ย
อืม อืม
คือภาษาอันดับหนึ่งของเราเลยคือตอนสัมภาษณ์ลอร์ดวิลเลียมนะคะคือหลักๆเลยคือเรื่องภาษา
อืม
คือเราไม่สามารถที่จะคือบางทีท่านพูดมาแบบนั้นก็อาจจะเสียงเบานิดนึงเนาะแล้วก็พยายามฟังจับใจความก็ฟังฟังฟัง ฟังฟังก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่และทีนี้ก็เราก็ไม่สามารถที่จะถามต่อ กับท่านได้ก็คือต้องให้แบบ
พวกรุ่นพี่
อาจารย์อีกคนนึงช่วยรุ่นพี่มาช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะถามเป็น
ใช่ครับ
ประเด็นประเด็นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันยากคิดว่ามันเกิดจากความสับสนของเรามากกว่า
มันยาก ใช่
สื่อ
ใช่ครับคิดอะไรไม่ออกเลยณตอนนั้น
มันเริ่มเกิดปัญหาคือ
อืม
ใช่
รู้แล้วเริ่มรู้แล้วว่าปัญหาของเราแบบโอ้เนี่ยเราไปต่อไม่ได้ต่อยอดไม่ได้เลย
ใช่ครับ
ใช่
อืม
แล้วจะทำไงถึงจะแบบให้มันไปต่อยอดได้ เราก็ต้องกลับมา ฟังอีกที
โอเค
โอเค
เริ่มกระจ่างขึ้นบ้างแล้ว
โอเคแล้วค่ะเริ่มกระจ่างพอกระจ่างแล้วปุ๊บ <laughs> แบ่งงานกันโดย อย่าง
ว่า
พิมพ์กับฝ้ายก็จะเป็นเรื่องของบทแล้วก็แกะ
ครับ
เอ็มก็
ข้างด้านเกี่ยวกับพวกดูว่ารวบรวมคลิปว่าอันนี้ใครสัมภาษณ์ใครสัมภาษณ์แล้วก็มารวมกันว่าเราต้องการใครไงครับ
ด้านข้อมูลมากกว่าแล้วก็อีกสองคนนี่ก็คือพวกตัดต่อแล้วก็มีอะไรที่แบบ
ใช่
เราต้องการภาพแบบไหนแบบไหนอีกเพิ่มเติมอีกเขาก็จะไปถ่าย
ใช่
เตรียมกับทอมจะไปหาข้อมูล
ค่ะ
ส่วนอื่นๆ
ความยาวไม่เกิน 3 นาที
ความยาว ค่ะ
ใช่
แล้วก็ถ้าจะให้ดีก็คือเหมือนกับว่าทำให้ดีแล้วก็ออก
อืม
ทางสถานี งานของเราบางส่วน
ที
ใช่
ก็สามารถขึ้นตรงเว็บทีวีของเราได้ที่ขึ้นไปตรงเว็บนั้นก็
งาน
เหมือนกับว่าคือตัดแค่บางส่วนคลิปท่านอย่างหลายๆท่านนะคะแบบที่เราไปสัมภาษณ์ท่านพูดในประเด็นนี้
อืม
เราก็ตัดแค่เนี้ยเป็นประเด็นได้แล้วขึ้นไปโพสต์ในเว็บได้
ใช่ มัน
มัลติแพลตฟอร์มเนี่ยเป็นศักยภาพที่ใหญ่ แล้วก็เข้าไปได้ทั่วถึง
อืม
ถ้าเขามีเครื่องมือสื่อสารกับเรา
คือเหมือนกับว่าเราสามารถแสดงความสามารถได้หลายๆทางมากกว่า
อืม
ใช่
ใช่ครับ
ค่ะในแง่ของการสื่อสารเพราะว่า งานคืองานของเราเราไปทำมาปุ๊บปกติแล้วถ้าเป็นเหมือนเมื่อก่อนนะคะคืองานจะออกได้ด้านเดียวแต่ของเราเนี่ยสามารถ
ใช่
ปรับเปลี่ยนรูปแบบของงานแบบเอาไปเนี่ยค่ะลงอินเทอร์เน็ตได้นะ
การสื่อสารนั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะครับ คนที่ทำงานด้านสื่อและแวดวงการศึกษาด้านสื่อ เริ่มที่จะปรับตัวรับกับสถานการณ์ ในการประชุม Asia Media Summit ที่ผ่านมาสื่อมวลชนจากหลายประเทศ ได้มาแลกเปลี่ยนและสะท้อนเรื่องราวถึงการปรับตัวของวิชาชีพการสื่อสารมวลชนนะครับ ให้สอดคล้องกับยุคสมัยที่เปลี่ยนไป เป็นแง่มุมที่เยาวชนที่เรียนด้านการสื่อสาร เห็นถึงความสำคัญที่จะต้องปรับตัว ติดตามรายงานได้จากนักข่าวพลเมือง AYM มหาวิทยาลัยพะเยาครับ
งาน AMS หรืองาน Asia Media Summit ที่มีสื่อมวลชนจากหลายประเทศเข้ารวมตัวเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ และพัฒนาการด้านการสื่อสาร สะท้อนให้เห็นการเปลี่ยนแปลงของวงการสื่อที่ปรับเปลี่ยนไปตามความก้าวหน้าของเทคโนโลยี ซึ่งคนที่ทำสื่อจำเป็นจะต้องปรับตัวให้สอดคล้องกับยุคสมัย
My senses and my experience on this visit and on an earlier visit this year to Indonesia, that in Asia and especially in the ASEAN countries, they're very engaged in getting into new media and very, very aware of the possibilities in new media. And in a sense, you may be able to sort of leap generations by embracing the new media and all its possibilities.
ดร.สุรินทร์ พิศสุวรรณ เลขาธิการอาเซียน กล่าวถึงการก้าวเป็นหนึ่งเดียวของประชาคมอาเซียน ที่ทุกสาขาอาชีพ รวมทั้งสื่อมวลชนจะต้องปรับตัว มีวิธีการใหม่ๆ ในการทำหน้าที่ของตนเอง และการเรียนรู้จะไม่อาจอยู่ได้เพียงในห้องเรียน
การศึกษาในสาขาสื่อมวลชน สมัยใหม่เนี่ยท้าทายกว่าในอดีต เพราะว่าต้องเรียนรู้มากขึ้น ต้องมีข้อมูลมากขึ้นและต้องมีความพร้อมมากขึ้น และต้องโมบายมากขึ้น พร้อมที่จะเดินทาง พร้อมที่จะ หาแหล่งข่าวที่ น่าเชื่อถือของตัวเอง ใกล้กับ ขุมอำนาจหรือการตัดสินใจ
การเรียนการสอนด้านนิเทศศาสตร์ที่ผ่านมา มีการแบ่งแขนงวิชา เพื่อให้นักศึกษาชำนาญในเฉพาะทางในแต่ละสื่อ เช่น หนังสือพิมพ์ วิทยุ โทรทัศน์ การประชาสัมพันธ์ แต่การเติบโตของเทคโนโลยีทำให้วิธีการเข้าถึงและผลิตข่าวสารเปลี่ยนแปลงไป การเรียนการสอนในสาขานี้จึงควรปรับเปลี่ยนไปด้วยหรือไม่
คือเมื่อก่อนเนี่ยสื่อจำกัดใช่ไหมฮะคือลักษณะของสื่อก็คือว่ามีจุดตรงกลาง ซึ่งเป็นสถานีโทรทัศน์วิทยุหรือว่ากองบรรณาธิการหนังสือพิมพ์อะไรก็ตาม ซึ่งต้องเป็นวิชาชีพถึงจะทำได้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ใครก็เป็นผู้สื่อข่าวได้ใครก็เป็นผู้นำเสนอเนื้อหาสู่สาธารณะได้ก็มีหลายคนบอกว่าให้ปรับเปลี่ยนในแง่ของหลักสูตรนะคะซึ่งหลาย ๆ มหาวิทยาลัยเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนแล้วนะคะว่า ให้ อาจจะมีลักษณะที่หลอมรวมสื่อมากขึ้น ก็คือว่าจะทำยังไงให้นักข่าวเนี่ย ถ้าเป็นนักข่าวเนี่ยก็คือทำยังไงให้สามารถที่จะนำเสนอเนื้อหาเนี่ย ทำแพ็กเกจเดียวเนี่ยแต่ว่านำเสนอผ่านเป็นสื่อเป็นเท็กซ์ก็ได้ หรือว่าทำเป็นออนไลน์ก็ได้ หรือว่าทำเป็นวิทยุหรือโทรทัศน์ก็ได้
น่าจะปรับเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าถ้าเด็กนิเทศเราเนี่ยเรียนรู้ได้ในหลาย ๆ ด้านของสื่อใหม่ ลู่ทางในการทำงานในอนาคตเนี่ยก็จะมีเพิ่มขึ้นนะคะ
การเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยที่ส่งผลให้ทุกฝ่ายจะต้องปรับตัว เยาวชนและนักศึกษาที่สนใจด้านการสื่อสาร ก็สามารถที่จะใช้โอกาสของการเข้ามาของเทคโนโลยี เพื่อการศึกษานอกห้องเรียน เพื่อให้สามารถปรับตัวให้สอดรับกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลกได้ด้วยเช่นกัน นักข่าวเยาวชน AYM รายงาน
อ๋องาน AMS พิสูจน์อะไรกับเรา
อืม จะพิสูจน์ความท้าทาย
งาน
คือเหมือนกับว่าพิสูจน์ความสามารถของเรามากกว่าค่ะในฐานะที่เราเป็นเยาวชน
ใช่ครับ อืม
ยังไม่เคยที่จะแบบไปงานอะไรที่ใหญ่ขนาดนี้เลย แต่ก็คิดว่าถ้าหากว่าเราทำได้ขนาดเนี้ยก็ถือว่าโอเคนะหนู
โอเค
สุดยอดแล้วค่ะ
ในความคิดของหนู
ทุกกลุ่มก็เหนื่อยเหมือนกันทุกกลุ่มทำหน้าที่เหมือนกันวิ่งเข้าไปตามหาแหล่งข่าววิ่งไปตามหาตัวผู้สัมภาษณ์วิ่งเข้าไปเก็บภาพถ่าย
ใช่
ในบรรยากาศที่ชุลมุนคนล้นหลามเต็มโรงแรม
ความเป็นนิเทศศาสตร์ความเป็นอาเซียนและความเป็นมัลติ มีเดียแพลตฟอร์มมีเดีย
อืมมันเป็นยังไง
หนูว่าคือมันสัมพันธ์กันนะคะหนูว่า
ใช่
ใช่
สัมพันธ์กัน
สัมพันธ์กันตรงไหนถ้าเป็นความคิดของหนูก็คือหนึ่ง เราเรียนนิเทศศาสตร์เราด้านสื่อ อีกหน่อยอาเซียนเปิดปุ๊บสื่อใหม่เข้ามาแล้วทีนี้สื่อใหม่ก็เหมือนกับว่ามีการแพลตฟอร์มกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วยิ่งเราได้มาทดลองทำอะไรแบบนี้ค่ะในอนาคตเราก็ใช้แบบสามารถเป็นประกอบวิชาชีพได้อะไรอย่างนี้ได้นะคะนี่คือความสัมพันธ์กัน
ใช่ครับ
นะครับผมคิดว่านี่คือการเปิดโลกทัศน์และทำให้เด็กรุ่นใหม่ของเราเนี่ยมองทุกอย่างมันกว้างมากขึ้นมีบริบทในสังคมที่มันเชิงภูมิภาคนี้มากขึ้นลองนึกถึงว่าถ้าเราเปิดใจกว้างมากขึ้นเปิดประตูทางกายภาพจริงๆเนี่ยไปอีก9ประเทศในอาเซียนเนี่ยผมคิดว่ามันมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่า มันรอเราอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราสามารถที่จะเปิดโอกาสให้เยาวชนของเราเนี่ยได้เข้าไปถึงสิ่งเหล่านี้ สื่อก็เป็นช่องทางหนึ่งที่จะพาเข้าไปถึงสิ่งเหล่านี้ได้